สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรทำเจลเซรั่มบำรุงผิวแบบง่ายๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือแอปเปิลค่ะแอปเปิลเขาก็มีวิตามินซีที่สูงมากเลยนะคะ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วย ช่วยลดพวกจุดด่างดำพวกฝ้ากระได้ด้วยนะคะสำหรับแอปเปิลเราจะใช้เป็นแอปเปิลแดงหรือว่าแอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ หลังจากที่เราได้แอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำแอปเปิลไปขูดหรือไปบดหรือไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คั้นเอาน้ำของแอปเปิลค่ะ หลังจากที่เราคั้นเอาน้ำของแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้น้ำแอปเปิล 1-2 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้เขาก็อุดมไปด้วยวิตามินที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเจลว่านหางจระเข้ผสมวิตามินซีค่ะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ CJ แล้วก็ 7 นะคะ เดี๋ยวมุกขออนุญาตใช้เป็นเจลวิตามินซีนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีทั้งเจลว่านหางจระเข้แล้วก็เจลวิตามินซีอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้หรือว่าเจลวิตามินซีเราก็จะใช้ 2-3 ช้อนชาค่ะ ถ้าเราอยากจะให้เนื้อครีมข้นเราก็ผสมเจลว่านหางจระเข้ลงไปอีกได้นะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือ baby oil ค่ะ ถ้าใครไม่มี baby oil ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นน้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมันมะกอกแทนได้นะคะ หรือใครมีวิตามินอ e ก็ผสมวิตามินอ e แทนได้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแพ้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ สำหรับ baby oil เราก็จะใช้ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ ถ้าเป็นวิตามินอ e ก็ใช้1แคปซูลนะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมเจลที่สวยมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็หากระปุกเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เกือบเดือนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมเจลที่สวยมากเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราใช้สูตรนี้บำรุงผิวหน้าของเราได้ทั้งช่วงก่อนนอน แล้วก็ช่วงตอนกลางวันนะคะ ก็ทาบำรุงให้ทั่วผิวหน้าของเราได้เลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยนะคะ ทาได้ทุกคืนนะคะ ทาลำคอของเราด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็ลองไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ